วันนี้นะคะเรานำมีดขุกุริหรือว่าบ้านเราจะรู้จักกันก็คือกุรข่านะคะ นี่เป็นเรียกว่าเป็นมีดในตำนานของประเทศเนปาลเลยนะคะ เราจะมาอัปเดตให้หลายท่านได้ดูกันนะคะ ว่าล่าสุดนี้นะคะ ท่านที่สนใจนะคะ อยากที่จะมีไว้นะคะ มีเล่มไหนที่ว่างบ้างนะคะ ตอนนี้เรามีว่างสี่เล่มแล้วค่ะ หลังจากที่รอบล่าสุดนี้ก็เรียกว่าไปหลายเล่มแล้วนะคะ มาอัปเดตกันดีกว่าว่ารอบนี้มีเล่มไหนบ้างนะคะ ก็เรียกว่ามี สี่เล่มนี้ก็เกือบครบทุกคอลเลกชันนะคะ เล่มนี้เป็นเล่ม best seller นะคะ ก็คือเป็นงานที่เราได้มาแรกๆเลยนะคะ ที่เป็นรูปแบบประดับด้วยหินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบประมาณสี่แล้วค่ะ ที่เข้ามานะคะ ก็จะเหลือเล่มสุดท้ายที่เป็นขนาดไซส์กลาง สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประดับไปด้วยหินที่เป็นแร่ธรรมชาติของทางเนปาล ซึ่งเยอะมากเลยนะคะ หินที่เกิดขึ้น แล้วก็ประเทศที่เขาเรียกว่าเมืองที่เราเข้าไปนำมาตั้งแต่แรกเลยก็คือโบคารา นะคะ เขาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่นะคะ มีกลุ่มชุมชนที่ทำมีดโดยเฉพาะเลย แล้วก็อันนี้เล่มนี้นะคะ ก็จะมีมีดที่มีใส่มาให้ด้วยเป็นมีดลับ มีดลับก็คือไว้รับมีดใหญ่นะคะ สามารถนำมารับมีดใหญ่ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นแบบที่หนึ่งนะคะ เล่มแรก เล่มที่หนึ่ง ประดับไปด้วยหิน เหลือเล่มสุดท้ายละค่ะ สำหรับรอบนี้ และ ถัดไปนี่เลย นี่เพิ่งได้มารอบที่แล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นปลอกเนี่ยทำจากหนังควายเผือกนะคะ จริงๆต้องบอกเลยนะคะว่าควายเผือกเนี่ยที่ประเทศเนปาลนะคะ มีควายเนี่ย ถ้ายิ่งเราขึ้นไปประเทศเนปาลเนี่ยติดกับหิมาลัย นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราได้ขึ้นไปตามเทือกเขาบนแบบที่สูงๆระดับน้ำทะเลพันขึ้น เราจะเห็นสัตว์ที่เลี้ยงตามธรรมชาติเขาเลยก็จะมีแกะ นะคะ ยิ่งสูงขึ้นก็จะเป็นแบบสัตว์ที่มีขนเยอะจามรีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามีเขาจามรีด้วย แต่อันเนี้ยควายน้ำควายน้ำหิมาลัย ซึ่งประเทศเนปาลเราก็มีเหมือนกันนะคะ เขาก็จะเลี้ยงควายเป็น ปศุสัตว์นะคะ ก็คือเอาไว้ใช้ในเรื่องของเป็นอาหารด้วยนะคะก็จะเห็น แล้วก็ควายเผือกเนี่ยจะหายากมากนะคะ สำหรับปอกอันนี้ก็เป็นควายเผือก นะคะ สวยเลยนะคะนี่ นะคะ ใบมีดก็มีฉลุด้วย นะคะ แล้วก็มี มีดมาให้คู่ด้วยนะคะ สองเล่ม เท่ากับว่ามีทั้งหมดสามเล่ม หนังควายเผือก ไซส์ก็อยู่ใกล้เคียงกันอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ใกล้เคียงกับไซส์นี้ และถัดไป ถัดไปนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเขา เขาจามรีนะคะ ตัวฝักนี่ทำจากเขาจามรี จามรีนะคะ หรือว่ายักษ์นะคะ เอ่อ ทิเบตจะเรียกว่ายักษ์ จะอยู่บนหิมาลัยในที่อากาศเย็นๆ แล้วก็จะมีขนเยอะมากนะคะ เขาจะชอบอากาศยิ่งอากาศเย็นๆ จะมียักษ์อยู่จักยักษ์อยู่เยอะมากเลยนะคะ ก็คือจามรี อันนี้ก็คือตัวฝักทำจากเขาจามรี อันนี้ออกมาสวยเลยนะคะ เรียกว่า เบาแบบ ดู สลิมสวยดีนะคะนี่ นี่ สำหรับท่านที่แบบอยากสะสมนะคะ ก็อันนี้ก็โอเคออกมาสวย นะคะ เขาจามรี และเล่มสุดท้าย เล่มนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน signature ของทางเนปาลเลยนะคะ เป็นแบบ คือมันเป็นเหมือน standard ของมีดของเขานะคะ ก็คือเป็นด้ามฝักที่เป็นกลิ่นอายแบบของทางเนปาลนะคะ จะเป็นกำมะหยี่สีแดง นะคะ ด้ามจับเป็นไม้ แล้วก็ขนาดความยาวเล่มนี้อยู่ที่ สิบหก สิบหก นิ้วนะคะ นี่ สวยงามคลาสสิก ด้ามจับก็ใหญ่เลยนะคะ เล่มนี้ สิบหก นิ้วค่ะ โอเค นำมารีวิวให้ได้ชื่นชมกันนะคะ สำหรับมีดกุรข่าหรือว่าขุกุรินะคะ สี่เล่มนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจเล่มไหนก็แจ้งมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ